ดีกับโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย ขอโมทนาบุญกับโยมสุพรรณโกศล นายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และผู้บริหารการศึกษา คณะครู นักเรียนและประชาชน อุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาร่วมกันประกอบกิจกรรมไหว้พระ รับศีล และบำเพ็ญประโยชน์แก่วัดชัยมงคล ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจในการบำเพ็ญบุญ นับว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ และเป็นกุศลผลบุญในปัจจุบันและอนาคตกาลเบื้องหน้า ท่านทั้งหลายได้มีส่วนได้ช่วยค้ำชูพระศาสนาให้เจริญยาวนาน ตราบนานเท่านาน เข้าข่ายที่พระบรมศาสดาได้ตรัสประทานไว้ว่า พระพุทธมามกศาสนาจะอยู่ทนนานได้ก็ต้องอาศัยพุทธบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ช่วยกันบำรุงพระศาสนาให้สถาพรอยู่คู่บ้านเมืองต่อไป ต่อไปอาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยสังเกตเรื่องบุญ พระพุทธองค์ท่านสอนให้เชื่อในเรื่องของการกระทำ คือทำดีได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว บุญญาณีปริโลกสมิงปฏิทาหนติปานินันติ บุญนำมาซึ่งความสุข การบำเพ็ญบุญ ประกอบด้วย ทานศีลภาวนา บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน สำเร็จด้วยการรักษาศีล สำเร็จด้วยการภาวนา เริ่มจากการให้ทานก่อน ไม่ว่าจะทานข้าวโภชนาหารหรือทรัพย์ที่หามาได้ด้วยอาชีพสุจริต หรือแม้แต่ผู้ให้ทานแรงกายแรงใจ ล้วนจะเป็นบุญทั้งนั้น อานิสงส์ก็จะทำให้เกิดมาในชาติไหน ก็จะทำให้เป็นผู้มีโภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ครั้งหนึ่ง สมัยพุทธกาล ลูกเศรษฐีคนหนึ่ง แม่ก็ได้เป็นอนุภรรยา พูดง่ายๆคือบ้านเล็ก จะด้วยบุพกรรมอะไรก็ไม่ทราบ เขากับแม่ได้ถูกขับออกจากบ้านเศรษฐี และไปอาศัยอยู่ท้ายบ้าน ซึ่งมีฐานะยากจนมาก แต่เศรษฐีผู้เป็นพ่อเป็นผู้เลื่อมใสพระพุทธศาสนามาก ได้ตั้งโรงธรรมในวันพระทุกครั้ง เพื่อบริจาคทานให้กับคนยากจน ทุกขตะเข็ญใจอยู่ไม่ขาด ผู้เป็นบุตรชายเศรษฐีก็ไม่เคยโกรธผู้เป็นบิดาเลย ถึงเวลาเศรษฐีตั้งโรงทาน เขาก็จะคอยชี้บอกทางแก่ผู้คนที่ผ่านไปมา ให้ไปรับอาหารยังบ้านเศรษฐี ทำอยู่อย่างนั้นทุกครั้งที่พ่อเขาตั้งโรงทาน และเขาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ได้เป็นเศรษฐีในชาตินี้และชาติหน้า ในที่สุดเขาก็ได้เป็นเศรษฐีในชาตินั้น สมดังปรารถนา เอาอีกสักเรื่องพอสังเขป คือการรักษาศีลนี่แหละ การรักษาศีลก็มีอานิสงส์มากเช่นกัน มีชาวบ้านมัทธุอังคุนะ เป็นชาวทมิฬ มีอาชีพคือปิดเปิดประตูเมือง หลังจากเลิกงานเขาได้ไปตกปลาได้ปลามา ก็แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็เอาไปแลกข้าว ส่วนที่สองก็ไปแลกเงิน ส่วนที่สามก็จะเอามาบริโภค เขาอยู่กับภรรยาสองคน ไม่มีลูก ไม่เคยทำบุญเลย แม้แต่การรักษาศีลก็ไม่เคยรู้จัก แถมยังเป็นคนที่มีมิจฉาทิฏฐิในทางทิฏฐิคือ หมอนี่จะเป็นคนที่เกลียดพระมาก เขาก็ดำเนินชีวิตอย่างนั้นเรื่อยมา จนย่างเข้าวัยเกษียณ ก็ป่วยอย่างรุนแรง นอนสมอยู่ด้วยพิษไข้ รอแต่วันจะหมดลม มีภิกษุรูปหนึ่งชื่อจุลบิณฑิปาติกะติสสะ ได้ลงจากเขามาเพื่อบิณฑบาตก็ได้เดินมาเห็นภรรยาผู้ป่วยดูใบหน้าเหมือนเศร้า จึงด้วยความสงสารจึงได้ถามว่าโยมเป็นอะไรหรือ ถึงได้มีหน้าตาเหมือนเศร้าหมอง โยมผู้เป็นภรรยาจึงตอบพระว่า สามีป่วยตอนนี้ ฝ่ายภิกษุด้วยความสงสารป่วยมากไหม ขอข้าไปเยี่ยมได้ไหม หญิงคนนั้นตอบว่า เดี๋ยวดิฉันขอไปถามแกก่อนนะ เพราะปกติแล้วแกจะคนเป็นคนที่เกลียดพระมาก ถ้าอย่างนั้นก็ได้ พอภรรยาเข้าไปถามว่าข้าจะมาขอเยี่ยม แกก็บอกกลับว่าไม่ต้องให้มา เพราะไม่มีอะไรจะให้ เมียก็มาบอกพระพระก็บอกว่า
พระเทศแล้ว
ไม่เอาอะไร
เจ็ดเจ็ด
เพราะบิณฑบาตมาเต็มบาตรแล้ว
ไม่ได้
อยากเยี่ยมเฉยๆ ส่วนคนป่วยคิดในใจว่า เออ คนอย่างเราเนี่ย
ก็เลย
พระก็ดีเหมือนกันนะ
เรื่องเพราะว่า
เพราะคนอย่างเราไม่เคยทำบุญ ญาติก็ไม่มี ไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเลย ให้ท่านเข้ามาก็แล้วกัน พอพระเข้ามาเห็น ก็ดูว่านายคนนี้กำลังจะตาย จึงถามโยม โยม รับศีลไหม เขาตอบว่า ยังไงรับยังไง ศีลไม่เคยรู้จัก เสียงพูดก็แผ่วเบา รับก็รับ พระจึงถามว่า พระไตรสรณคม อ้าว ว่าตามหลวงพ่อนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็รับศีลห้า ปานา อทินนากาเม แล้วก็สุรา จนสุดท้ายก็สรุปที่ ศีล สีเรนะทุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมา สีลังวิโส ทะเย นางคนนั้นก็ได้สิ้นบุญ ได้ไปจุติยังสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ด้วยศีลยังไม่จบนะ ท่านทั้งหลายที่มาที่ทำทานศีลด้วยจนครบจะได้อานิสงส์ขนาดไหน อันที่สามภาวนา อานิสงส์ก็จะได้เป็นผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศกว่าใคร สรุปบุญทั้งสามประการคือ ทางที่นำไปสู่ความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีสุคติภพเทวโลก เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ให้ท่านทั้งหลายที่มาบำเพ็ญบุญในวันนี้ จงนิราศทุกข์นิราศโศกนิราศโรคนิราศภัย ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ขอจงสำเร็จสำเร็จสำลิดผล จนทุกประการเทอญ
สาธุครับที่จบลงไปนั้นเป็นเมตตาในองค์ธรรมกถึกนะครับท่านชัยมงคลที่เมตตาแสดงธรรมเทศนาในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับต่อไปคารวะพระรัตนตรัยรับพรจากทางพระสงฆ์หมอบลงว่า กาเยนวจายวเจตัสสวา